สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ให้คุณเลือกหมายเลขที่คุณชื่นชอบได้เลยค่ะนะคะ 1 2 3 เราจะมาดูกันนะว่าสิ่งที่ในใจคุณนึกอยู่เนี่ยค่ะ คือจะได้เมื่อไหร่ นะคะ มีเวลา ช่วงไหนเข้าไปเกี่ยวข้อง คือจะไม่ได้ถามเฉพาะหัวข้อแบบเจาะจงอะนะคะ ก็ไม่รู้แหละในใจคุณนึกอะไรไว้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเวลา ว่าเมื่อไหร่เกี่ยวข้องกับวันไหนอะไรยังไง นะคะ ก็ ไปดูกันแล้วกันเดี๋ยวจะถามนางฟ้าเพิ่มเติม เกี่ยวข้องกับ ราศีกุมนะคะ ในอีกเกี่ยวกับ 11 สัปดาห์ 11 เดือนนะคะ น่าจะเป็นช่วงของเดือน ตามหน้าไพ่ก็ตั้งแต่ 20 มกราไปจนถึง 18 กุมภานะคะ ประมาณนี้นะคะ ใบที่ 2 เกี่ยวกับหมายเลข 7 วันเสาร์อะค่ะ นะคะ เกี่ยวกับวันเสาร์ โอเค วันเสาร์ ใบที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับหมายเลข 6 ราศีกัน น่าจะเป็นช่วง 24 เดือน 8 สิงหาไปจนถึง 22 เดือน 9 ก็คือกันยา เกี่ยวกับ 6 ใน 6 สัปดาห์ 6 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้คือช่วงเวลาตามหน้าไพ่ที่สุ่มขึ้นมานะคะ ทีนี้ไปดู ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าต้องการจะบอกจะเตือนอะไรคุณเพิ่มเติม ใครก็ตามนะคะ คนรักของคุณนะคะ คนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ที่เขาเคยสูญเสียไปเนี่ยนะคะ ที่เขาไม่อยู่กับคุณแล้ว คนบนฟ้าเขาสบายดีนะคะ แล้วเขาก็กำลังอวยพรให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความโชคดีนะคะ เป็นไพ่ที่แนะนำให้เห็นว่า อยากให้คุณรับรู้และเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงจากตัวคุณเอง แล้วก็บุคคลรอบตัว คนที่เขาหวังดีนะคะ อยากให้คุณ เห็นพบเจอเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามทำให้คุณน่ะ ตื่นรู้เข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น พยายามทำให้คุณรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ มันก็มีเหตุผลนะ มันมีเหตุผล มันมีสาเหตุที่ทำไมต้องเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขากำลังทำให้คุณตื่นรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็พยายามโอบอุ้มดูแลคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะ คนที่เลือกหมายเลข2ค่ะ โอเคสำหรับใบแรก เกี่ยวข้องกับราศีธนูเป็นช่วง 23 เดือน พฤศจิกานะคะ ไปจนถึง 21 ธันวา 9 สัปดาห์ 9 เดือนนะคะ ราศีตุลเกี่ยวกับหมายเลข 7 7 สัปดาห์ 7 เดือน แล้วก็หมายเลข 3 เมถุนนะคะ ช่วง เดี๋ยวพูดถึงราศีตุล 23 กันยาไปจนถึง 23 ตุลาใน 3 สัปดาห์ 3 เดือน เมถุนนะคะ 21 เดือน 5 นะคะ พฤษภานะคะ แล้วก็ไปจนถึงประมาณ 21 มิถุนายนนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบแรกนะคะ ต้องการจะบอกว่า อยากให้คุณนะคะ ลองพักหายใจ ค่อยๆคิด พยายาม ฟื้นฟูพลังกายพลังใจตัวเองอะนะคะ ก็เหมือนบางทีอาจจะอยากให้ หายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติ คุณอยู่ในจุดที่ปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พร้อมอบอุ้มดูแลคุณ ไม่ใช่เพียงแค่คุณนะคะ ตลอดจนบ้านช่องห้องหับคนในครอบครัวทุกคนรอบตัวคุณอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ คือทุกคนกำลังจะเจอในสิ่งดีๆค่ะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังต้องการทำให้คุณตื่นรู้นะคะทำให้คุณรู้ว่า สิ่งต่างๆที่พบเจอนะคะ คือเขาอยากให้คุณเห็นอะไรมากขึ้นในชีวิตนะคะ มันเป็นลักษณะของมุมมองทางจิตวิญญาณที่ทำให้คุณเข้าใจอะไรมากขึ้น นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3นะคะ คนที่เลือกหมายเลข3ค่ะ มีหมายเลข8ขึ้นมา8วัน8สัปดาห์ หมายเลข10นะคะ ราศีมังกร22ธันวาไปจนถึง19มกรา10สัปดาห์10เดือน และหมายเลข12ราศีมีน19กุมภาไปจนถึง20มีนา12สัปดาห์12เดือนนะคะ ไปดูไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรบ้าง สำหรับใบแรก พลังงานกำลังกายกำลังใจที่คุณเคยมีความกระตือรือร้นหรือสิ่งต่างๆที่คุณเคยมีคุณเคยเป็น ดึงกลับมาใช้ค่ะ พลังงานที่แรงกล้าเข้มแข็งพร้อมลุยพร้อมฝ่าฟัน นะคะ นั่นน่ะทำให้ คุณประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว เพราะนั้นพยายามดึงพลังงานกลับมา ถ้าคุณรู้สึกหดหู่รู้สึกหม่นหมองรู้สึกท้อใจนะคะ จริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีอำนาจมากๆ อำนาจที่สร้างได้จากตัวคุณเองนะคะ พลังอำนาจภายในจิตใจ คุณกำลังจะได้รับสิ่งของจาก พระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เตรียมอ้าแขนรับได้เลยนะคะ ความสำเร็จสิ่งต่างๆที่คุณรอคอยนะคะ เขากำลังจะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณค่ะ บางทีสิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวของเป็นสิ่งของที่จับต้องได้ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีต่อความรู้สึกดีต่อใจ หรือทำให้คุณมีพลังใจมากขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะต้องการจะสื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในร่องในรอยแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่ดีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มีเหตุผลของเขานะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะต้องบอกก่อนว่าล้วนแฝงไปด้วย พลังดีๆบางอย่างนะ หรือว่า ข้อดีบางอย่าง ลองมองให้ดีนะคะ มันมีข้อดีที่ซ่อนอยู่ มันมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะคะ ว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ มันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่นะคะ สักวันคุณจะค่อยๆเข้าใจเองว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ